ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะโอเคนะวันนี้ก็ยังแบบ Arena:Tower Defense เช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาสอนผ่าน Summer Heat Challenge อีกรอบหนึ่งนะฮะก็วันนี้นะฮะเมื่อวานเขาก็เปลี่ยนสัปดาห์ใหม่มาเรียบร้อยนะกลายเป็น Summer Heat Challenge สัปดาห์ที่ 4 นะก็เป็นสัปดาห์ที่คนน่าจะเล่นน้อยที่สุดแล้วนะเพราะว่าแทบทุกคนได้ skin กันหมดแล้วนะก็จะเหลือแค่บางคนนะโอเคแล้วก็เราก็จะมาสอนผ่านโหมด Heat Challenge ในการ Solo ละกันนะสำหรับวันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะมี Hydra หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ตีระเบิดไปแล้วนะก็คือพอทุกคนได้ skin แล้วเขาเรียกว่าหายไปหมดเลยนะก็แล้วก็พอไปเล่นกับตีอื่นก็รู้สึกแบบว่ามันขัดใจแปลกๆนะก็เลยอาจจะไม่มี key ละกันนะสำหรับ Hydra ในสัปดาห์ที่ 4นะเป็นประมาณนี้แต่ว่า Summer Heat ก็มาทำวันนี้เลยนะฮะโอเคนะก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ตัวที่เราจะใช้ก็เป็นเซตเดิมแบบ week ที่แล้วเลยนะคือตามข้างล่างที่เห็นนี่เลยนะก็ตัวแรกนั่นก็คือตัวของ Mayla นะนี่ฮะแล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ gunner แล้วจากนั้นก็ fire mage แล้วก็ ฟาร์มนะฮะแล้วจากนั้นก็เอเลี่ยนแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ beacon นั่นเองนะคืออันนี้นะฮะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวที่เราใช้นะฮะโอเคแล้วก็ perk ที่เราจะใช้ในวันนี้นะฮะอย่างแรกเนี่ย Recoil Ready นะทำให้ Mayla ยิงได้พร้อมกัน2ตัวตั้งแต่เลเวล0นะฮะแล้วก็ Longer Flame นะทำให้ fire mage มีระยะมากขึ้นนะฮะแล้วก็อันนี้นะฮะทำให้ฟาร์มราคาวางถูกลง 50 แล้วก็อันนี้นะ Extra Cash นะฮะทำให้เงินต้นเกมมากขึ้น แล้วก็ Longer Overdrive นะแล้วก็อันนี้ทั้งเอาไปทั้ง 2 อันเลยนะก็คือ Longer Overdrive ทำให้ Beacon skill อยู่นานขึ้น 5 วิแล้วก็อันนี้ทำให้ Beacon ระยะมากขึ้นนะเพราะว่าในการวางของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้ระยะ Beacon ที่ค่อนข้างมากนะโอเคแล้วก็อันนี้สำคัญนะฮะก็คือ Worker Discount ทำให้ Gunner ถูกลง 15% level 5นะฮะ อันนี้ก็สำคัญพอๆกันเลยนะ ถ้าเกิดคุณใช้ fire mage นะก็คือ อันนี้จะทำให้ศัตรูตีแล้วติดไฟนะก็ทำให้ทำ damage ได้มากขึ้นเป็นประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายก็คืออันนี้นั่นเองนะก็คือเป็น perk เดิมเลยนะก็คืออันนี้จะทำให้ทุกๆ 15 wave ฟาร์ม drop เงินให้เรามากขึ้น 50%ซึ่งจะช่วยเราทำก็เรียกว่าช่วยให้เรามีจังหวะฟาร์มได้ดีขึ้นมากๆเป็นประมาณนี้นะฮะเป็นประมาณนี้สำหรับเซตแล้วก็ perk ที่เราจะใช้ทั้งหมดในวันนี้นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูกันเลยนะก็เป็น Summer Heat Challenge Week ที่ 4 นะฮะ Heat Challenge แล้วก็ในด่าน Internal นะเป็น week ที่ 4 ของเขานะก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู่ในด่านกันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็เข้ามาสู่ในด่านกันแล้วนะฮะก็ขั้นแรกให้เรามาวาง fire mage อยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็ให้วาง fire mage ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องอัปเกรดนะฮะก็หลังจากวาง fire mage ให้เราเงิน 1,250 เพิ่มการวาง Mayla นะซึ่ง Mayla จะต้องวางตำแหน่งเดียวกับผมนะเพราะมันจะมีประโยชน์ในช่วงตอนบอสออกมาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็ตอนนี้เก็บเงิน 1,250 ไม่ต้องอัพ fire mage นี่ฮะให้วาง Mayla ตรงมุมประมาณนี้นะฮะต้องไม่ไกลแล้วก็ไม่ใกล้จนเกินไปนะถามว่ามันจะทำอะไรได้นะก็คือมุมนี้นะครับทำให้เวลาลูกน้องบอสที่มันสามารถ stun ตัวของเราได้เนี่ยมันออกมา มันจะทำให้ตัวนั้นมัน stun Mayla ก่อนนะทำให้ตัวของ ตัวป้องกันเราจะไม่โดนนะเป็นประมาณนี้ก็หลังจากวาง Mayla ให้อัปเกรด fire mage ไปแล้วหนึ่งนะฮะและหลังจากนี้เราจะทำฟาร์มแล้ว2ทั้งหมด2ฟาร์ม โอเคนะก็หลังจากที่เรามีฟาร์มเลเวล2ประมาณ2ฟาร์มแล้วนะฮะให้เรามาอัปเกรด fire mage ให้กลายเป็นเลเวล3นะคือเลเวลที่ใช้เงิน 2,000 นะฮะก็อัปเกรดไปเลเวล3ไปเลย โอเคนะตอนนี้ fire mage ของเราเข้าไปเลเวล3แล้วนะหลังจากนี้เราไปฟาร์มต่อได้เลยนะก็ให้ฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึง wave 28 เลยนะซึ่งการวางฟาร์มของผมก็คือผมจะวาง8ฟาร์มเลเวล2แล้วจากนั้นก็อัปเกรดให้กลายเป็นเลเวล3ไปประมาณนี้นะฮะ โอเคนะพอถึง wave 28 แล้วก็เริ่มมาป้องกันต่อได้เลยนะก็พอ wave 28 นะฮะเราจะอัพ fire mage ให้กลายไปเลเวล4นะฮะ โอเคนะถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็จะได้เลเวล4ตอน wave 30 พอดีนะฮะก็หลังจากที่เราอัพไปเลเวล4แล้วนะฮะให้เราฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึง wave 35 ได้เลยนะก็เราจะถ้าเกิดตามหลักนะฮะเราจะได้ฟาร์มทั้งหมด8ฟาร์มไปเลเวล3แล้วก็ผมจะวางเพิ่มอีกฟาร์มหนึ่งเป็นฟาร์มที่9แล้วก็ไปเลเวล3เช่นกันนะเพราะว่าเวลามันจะเหลือนะเป็นประมาณนี้ก็พูดง่ายคือฟาร์มจนถึง wave 35นั่นแหละ โอเคนะก็ตอน wave 35 แล้วก็จะมีฟาร์มเลเวล3ประมาณ9ฟาร์มนะฮะแล้วก็หลังจากนี้ให้เรามาเริ่มทำ gunner ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะวาง gunner นะก็ตอนนี้รอก่อนนะฮะ ก็นี่ฮะก็มาวาง gunner นะฮะแล้วก็อัปเกรด gunner ให้กลายเป็นเลเวล5เลยนะฮะให้เร็วที่สุดนะฮะ ซึ่งที่ผมวาง fire mage ไว้เยอะๆนะผมจะเอามาล่อพวกตัว stun นะแต่ว่าเอาจริง Mayla มาล่อให้เราแล้วแหละถ้าเกิดระวัง Mayla ตรงนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมาวาง fire mage spam แบบนี้นะฮะโอเคนะก็พอ wave 40 มาให้เราขาย fire mage ตัวที่กันบ้านเราทิ้งนะฮะแล้วก็ขายฟาร์มบางส่วนทิ้งเพื่อให้เงินพออัพ gunner แล้วจากนั้นก็ให้ไปซ่อมฟาร์มให้เหมือนเดิมนะประมาณนี้ก็คือไม่ต้องไปทำ fire mage เยอะๆแบบผมก็ได้นะเพราะว่า ผมไม่รู้นะตอนนั้นว่า Mayla มันจะล่อให้เราได้นะก็กลายเป็นว่าไอ้ fire mage พวกนี้มันไร้ประโยชน์นะอย่าไปไม่ต้องไปทำมันนะแค่วาง gunner ตัวเดียวพอนะฮะก็ตอนนี้ก็ให้ซ่อมฟาร์มให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็หลังจากที่ฟาร์มเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็ให้อัปเกรดฟาร์มทุกฟาร์มให้กลายเป็นเลเวล4ให้ได้มากที่สุดจนถึง wave 55 เลยนะก็คือฟาร์มจนถึง wave 55 นั่นแหละ โอเคนะพอมาถึง wave 55นะเราจะมาเริ่มทำแนวป้องกันเพิ่มกันนะฮะก็เราจะต้องใช้ gunner level 5 3 ตัวแล้วก็ beacon loop อันหนึ่งนะซึ่งผมในคลิปผมจะวาง gunner 4 ตัวนะคือผมวางเกินนั่นแหละโอเคแล้วก็ นี่ฮะก็ให้มาทำ gunner แบบนี้เลยนะ ก็ให้วางทิ้งไว้ก่อนนะ เพื่อให้ Mayla มาลดราคาให้เราก่อนนะ ก็เนี่ยก็ให้เราวาง gunner ประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงเอาแค่ 3 ตัวพอไม่ต้องวางตัวที่ 4 แบบผมนะฮะก็ ตอนนี้ก็รอบอสมานะฮะพอบอสมาก็ค่อยอัพตัวได้นะเป็นประมาณนี้ก็ตอนนี้เราบอสมาก่อน แล้วก็อัพ beacon ไปเลยก็ได้นะให้มันกลายเป็นเลเวล4นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำ gunner level 5ให้ครบ 3 ตัวตอนบอสมานะเป็นประมาณนี้ ก็นะฮะพอ wave 60 มานะฮะก็ให้อัพ gunner ให้กลายเป็นเลเวล5เลยนะฮะก็ 2 ตัวแล้วนะฮะโอเคนะก็รอบอสเข้าระยะของ gunner level 5ตัวแรกมาแล้วค่อยกด beacon นะก็ตอนนี้เราก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยก็ รอบอสเดินเข้าระยะนะแล้วก็พอบอสเดินแล้วก็กด beacon ได้เลยนะตอนนี้ก็ให้ทำ beacon วนไปเรื่อยแล้วก็ beacon วนต้องระยะโดนทั้ง 3 ตัวด้วยนะฮะ3-4 ตัวที่วางไว้อยู่เนี่ยต้องโดนทั้งหมดนะแล้วก็ ให้ข้าม wave เรื่อยๆแล้วก็เอาตังมาทำ gunner ตัวที่3ไปประมาณนี้นะไม่ต้องสนตัวที่4มันนะฮะก็ ให้เราทำกันตัวที่3ให้ได้เร็วที่สุดนะฮะเป็นประมาณนี้ข้าม wave เรื่อยๆอย่าหยุดนะฮะไม่งั้นมันจะไม่เงินไม่พอเอานะฮะก็นี่ฮะให้เรา loop beacon ไปเรื่อยๆแล้วก็อัพกันพอ gunner ครบ3ตัวให้เราดองเงินนะแต่ว่าในคลิปผมมี gunner ตัวที่4ผมเลยอัพ gunner ตัวที่4ไปนะฮะแต่ว่ามันไร้ประโยชน์นะฮะโอเคนะก็พอบอสตายให้เราขาย gunner ให้มันเหลือแค่2ตัวนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขายตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ขายฟาร์มบางส่วนนะเพื่อให้เงินพอที่จะอัพฟาร์มนี้ให้กลายเป็นฟาร์มเลเวล5แล้วก็คือเป็นฟาร์มม่วงเป็นประมาณนี้แล้วตอนนี้ก็ให้ฟาร์มไปเรื่อยๆให้ได้มากที่สุดจนถึง wave 70เลยนะ โอเคนะพอ wave 70 มานะฮะก็ให้เรามาทำ beacon ได้เลยถ้าเราจะทำ beacon แล้วตัน loop กันนะฮะก็ wave 70 ให้เรามาทำ beacon แล้วก็รอเงินนะฮะเพื่อที่จะอัพ beacon ให้มันกลายเป็นเลเวลตันนี่คือเป็นเลเวล5นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ loop กันนะฮะเพื่อให้ฟาร์มมัน drop เงินเยอะนะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอไปเรื่อยๆก่อนนะรอเงินทำ beacon นะตอนนี้ก็ gunner 2ตัวก็พอจะกันได้อยู่นานพอสมควรเลยนะฮะ โอเคก็รอเงิน 55,000 เพื่ออัพ beacon ไปเลเวล5นะฮะ โอเคข้าม wave ไปเลยแล้วก็เนี่ยฮะก็กดแล้วก็อัพไปเลยนะแล้วก็ ขาย fire mage ทิ้งด้วยนะเอาจริงไม่ต้องวางแต่แรกก็ได้นะก็คือแค่วางแค่กันบ้านตัวเดียวก็พอนะฮะโอเคนะก็ให้เรา loop beacon แบบนี้ไปทั้งเกมเลยนะฮะแล้วก็จากนี้ก็ให้เราฟาร์มไปเรื่อยจนถึง wave 77นะฮะ โอเคนะมาถึง wave 77 นะฮะก็ความต้องการใน wave 80 ที่เราต้องการที่จะฆ่าบอสเนี่ยเราจะต้องทำ gunner เยอะนะแล้วก็ต้องมีเอเลี่ยนเลเวล6นะฮะก็เนี่ยให้วางเอเลี่ยนเลเวล6มาเลยนะฮะแล้วจากนั้นก็ให้ spam gunner จนถึง wave 80 จนกว่าบอสจะตายได้เลยนะก็เอาจริงๆถ้าเกิดคุณมีฟาร์มขนาดนี้เลยนะคุณก็แค่ loop beacon ทั้งเกมแล้วก็วางเอเลี่ยนแล้วก็ spam gunner ทั้งเกมเลยแค่นี้นะฮะ พอบอสมาก็ loot beacon ใหญ่ขาดเลยนะฮะ แล้วก็ทำ gunner ไปเรื่อยๆ ข้าม wave เรื่อยๆทำ gunner เรื่อยๆ เป็นมานี้นะฮะ จนจบเกมไปเลยนะ ก็คือหลังจากบอสตายก็ช่างมันนะ ก็ไม่ต้องไปฟาร์มแล้วนะ แค่ loot beacon แล้วก็ทำ gunner เรื่อยๆ จนจบเกมเลยนะ ซึ่งก็อย่าลืมเก็บเงินเพื่อทำ gunner ตัวนึงให้มันกลายเป็นเลเวล6ด้วยนะ ที่อยู่ใกล้เอเลี่ยนนะเพื่อdamage ที่เยอะนะ แล้วก็ค่อยไป spam level 5แล้วก็ทำนี้จนจบเกมนะฮะ โอเคนะบอส wave 100ก็ออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ให้เราspam gunner ให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็ต้องมีเงิน loot beacon ตลอดเวลาด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเงินไม่พอ loot beacon เนี่ยให้เราขายฟาร์มบางส่วนทิ้งไปนะ ก็แนะนำให้ขายเลเวล5ไปก่อนเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย โอเคนะก็ตอนนี้ก็ให้เรา loot beacon ไปเรื่อยจนจบเกมไปเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้บอสก็ตายไปเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธี Solo Summer Heat ในสัปดาห์ที่4นะก็เป็นประมาณนี้เลยนะก็สามารถไปทำตามกันได้นะ ส่วนไฮด้านะฮะ <laughs> ก็สามารถเข้ามาใน Discord ผมได้นะเพื่อหาคนเล่นนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะสอนงานเหมือนกันนะฮะโอเคนะแล้วก็ ผมจะไม่พูดถึงช่องนั้นแล้วกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะดูแปลกๆนะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับการสอนวิธี Solo Summer Heat สัปดาห์ที่4นะก็เอาไปใช้กันได้นะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ